โอ้ มันอีกแล้ว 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 โอ้ ใหญ่เติบ ปลาค่อ สุดยอดเลย มีทั้งปลาเข็ง ปลาค่อ โอ้ ได้หลายตัวอยู่ บ่ทันถ่าย บ่ทันได้ถ่าย บ่ได้ทันตั้งกล้อง ตั้งกล้องบ่ทัน ได้ปลาก่อน ได้ตัวเติบแล้ว พอแล้วมื้อนี้